มีอะไรจะบอกครับทุกคนอาหารตามสั่ง 45
แกงไก่
แล้วให้มาเยอะแบบนี้ซะด้วย คือกินเหมือนมาบ้านญาติอะทุกคน แต่ละจานเนี่ยก็จะเริ่มต้น 45 ปริมาณก็ตามต้นทุนวัตถุดิบเลยครับ ถ้าเป็นไก่ก็จะให้แบบเยอะหน่อย กระเพราหมูสับ 45 ก็ให้เยอะอยู่นะเนี่ย ไข่เจียวหมูสับ เป็นกับข้าว 60 แกงปลาราดข้าวแต่ใส่ถ้วยมาให้ก็ 45 ครับ วัตถุดิบก็เลือกได้ตามใจชอบเลยครับว่าอยากกินอะไร
ให้แบ่งแกงไปเธอยังซ่อนกลับมา ถึงแม้ว่าเราจะกินไปตั้งสองจาน แม้เขาจะหลายใจส่วนฉันหลายจานแต่รักที่ให้เธอนั้นเอาไปเลยไม่ต้องทอน
ร้านนี้จะอยู่ในน้ำคอกอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ ถ้ามาจากตัวเมืองจากแยกเกาะกลอยตรงมาเรื่อยๆ ผ่านเกาะพรวด ผ่านน้ำคอกเข้าซอยแถวดอน ซอย 16 จะเจอทางแยกเลี้ยวซ้ายมาเลยครับ ตรงมาแล้วเข้าซอยแรกซ้ายมือ ร้านจะมีต้นไม้ปกคลุมเยอะๆ ร้านจะอยู่ตรงนี้เลยครับ ชื่อร้านน้องใบพลู เปิด 7 โมงกว่าๆถึงบ่าย 2ครับ ถ้าใครชอบความคุ้มค่าแวะมาลองกันได้เลยครับ หรือถ้าเกิดเลยครับก็สามารถเข้าซอย 17 ตรงข้ามวัดน้ำคอกได้เลย ช่วงเที่ยงอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งอ๋อกำเงินสดมาด้วยนะ
ตามสั่งน้องใบพลูพูพูพู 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 ตามสั่งน้องใบพลู